ข้างนอกนะ
แม่
ครับ
แต่ตูดตรงเนี้ยตูดของพ่อมันอยู่ตรงเนี้ยบอกมันจิ๋ว
ไหนลองเคาะความดิลอง ลองคอมก่อน
เออ
จะจิ๋วได้ยังไงขยับไปแล่ขยับไป
เฮ้ยเหมือนมีเครื่องสตาร์ทสตาร์ท
เห็นไหมง่ายโอ้โห เก่งมากเลย ว้าวพอคล่องแล้วเห็นไหมถ้าพอไม่กลัว ยินดีด้วยพอปั่นจักรยานได้แล้วครับ <laughs> ครับ ว่า
ตอนที่พออันนั้นน่ะไม่ได้ปั่นน่ะตรง มันก็ไม่ได้ไปถอยหลังอ่ะเวลาพอปั่นมันอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อพอจะต้องนั่งตรงๆอ่ะ
พอนั่งตรงแล้วอ่ะ
ปั่นจักรยานได้แล้วรู้สึกยังไงบ้างชอบอันไหนสุด ชอบอันไหนสุด ฮะ
ชอบอันนี้สุดแล้ว
ทำไมต้องเม้มปากด้วยอ่ะ